สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 18 นะครับ วันศุกร์นะครับ วันนี้ก็มาเจอกับวิชาภาษาจีนอีกครั้งหนึ่ง วันนี้老师ขออนุญาตอัพคลิปวิดีโอนะครับผม ไม่สอนออนไลน์นะครับ แต่นักเรียนต้องดูวิดีโอนะครับ มาพบกับ老师เหมือนเดิม นายสมชนก หลอดคำนะครับ รายวิชาภาษาจีน 6 นะครับผม วันนี้นะครับเรายังอยู่ที่คำศัพท์ในบทที่ 3 นะครับ 第三课นะครับ บทที่ 3 เหมือนเดิม ชื่อบทก็คือ我可以玩游戏吗เป็นประโยคคำถามนะครับ อันนี้我可以玩游戏吗ผมขอเล่นเกมได้ไหมนะครับ ในบริบทนี้นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับการขออนุญาตนะครับผม เรียนเกี่ยวกับการขออนุญาต เหมือนที่เราขอ老师ไปเข้าห้องน้ำเนาะ老师我可以去厕所吗老师我可以去喝水吗老师我可以出去吗อะไรอย่างนี้นะครับ可以กับ不可以เราคงจะคุ้นเคยกันดีนะครับผม ครั้งที่แล้วเราเรียนคำศัพท์ไปคือหน้านี้นะครับเนาะ10น่าจะ 12 คำนะครับผมถ้าเราซื้อจำไม่ผิด เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์อีกเหมือนเดิมก่อนที่จะขึ้นบทสนทนาเหล่านี้นะครับ เรามาทบทวนคำศัพท์กันดีกว่าครับ ใครมีหนังสือเนาะใครมีหนังสือที่ไม่ได้ส่งเราซื้อก็เอาขึ้นมาจดตาม ส่วนคนที่ไม่มีเอากระดาษเสียขึ้นมาจดนะครับ วันนี้เราซื้อมีงานแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือแบบออนไลน์ให้ทำเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาเริ่มกันนะครับคำศัพท์คำที่1นะครับ คือคำว่าอะไรจำได้ไหมอ่านว่าชวนนะครับคำศัพท์คำนี้อ่านว่าชวน ออกเสียงชวนชวนแปลว่าสวมใส่นะครับ อีกครั้งหนึ่งชวน แปลว่าสวมใส่นะครับคำที่สองออกเสียงกวนกวนกวนแปลว่าปิดนะครับนักเรียน ครั้งที่แล้วเราซื้อพาเรียนตัวอักษรจีนไปแล้วนะครับอ่ะต่อเลยคำที่สามเหมือนออกเสียงสิเหมือนเหมือนเหมือนแปลว่าเหมือนคือประตูนั่นเองเนาะต่อมาคำที่สี่คายออกเสียง อีกหนึ่งครั้งคาย คายแปลว่าอะไร คายแปลว่าเปิดนะครับ คำที่5ช่วงหูช่วงหูช่วงหูคือหน้าต่างนะครับนักเรียนถ้าเกิดเราซื้อบอกว่า ถ้าเกิดเราซื้อบอกว่า กวน เหมือน แปลว่าอะไร กวนเหมือน ปิดประตู แต่ถ้าเราซื้อบอกว่า กวน กวน ช่วงหู ปิดอะไร ปิดหน้าต่างนะครับถ้าเกิดเราซื้อบอกว่า คายช่วงหูล่ะ คายช่วงหูเปิด หน้าต่างแต่ถ้าเกิดเราซื้อบอกว่า คายเหมือน คายเหมือน เปิดอะไร เปิดประตูนั่นเองแต่สมมุติว่าเหล่าซือพูดเต็มประโยคนะครับ อย่างเช่น我可以关门吗我可以关门吗ออกเสียงสิ我可以关门吗จะมีความหมายว่าผมหรือหนู ขออนุญาต ปิดประตูได้ไหมนั่นเองนะครับผม ไม่ยากเลยนะเพราะว่าเราขออนุญาตเราเซอร์ทุกครั้ง เวลาไปไหน ไปเข้าห้องน้ำดื่มน้ำออกไปข้างนอกออกขอเข้าห้อง我可以进去吗อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคไหม ต่อมา คำที่6ออกเสียง请假อีกหนึ่งครั้ง请假请假เปียแปลว่า อะไร แปลว่าลาหยุด นะครับ请假ลาหยุด นั่นเอง เนาะคำที่7休息ออกเสียงสิ休息休息休息คือพักผ่อนนะครับ คำที่8ออกเสียง作业ขอหนึ่งครั้ง作业作业คือการบ้านนะครับ เนาะ คำที่9หวาน ออกเสียงหวาน หวานแปลว่า เสร็จนะครับ คำที่10หายไหม อีกหนึ่งครั้งหายไหม หายไหมแปลว่ายังไม่นะครับ ถ้าเกิดเราซื้อบอกเต็มประโยคว่า作业สมมุตินะ作业还没完แปลว่าอะไร การบ้านยังไม่เสร็จนั่นเองนะครับ เนาะ ถ้าเกิดเราจำศัพท์ได้เราก็จะสามารถเรียงประโยคได้นะครับนักเรียน ต่อมาคำที่11ออกเสียง在在สมมุติ เราซื้อบอกว่า在休息在休息ค่อยอะไร ค่อยพักนะครับอย่างเช่นประมาณนี้สมมุติว่า老师我可以休息吗老师我可以休息吗คุณครูครับผม ขอพักได้ไหมอะไรอย่างนี้สมมุติว่าเราเขียนงานมานานแล้วเราซื้อบอกว่า在休息ค่อยพักอะไรอย่างนี้ ค่อยพักผ่อนนะครับ โอเคไหมอ่ะและคำสุดท้ายคำที่12ออกเสียงป่ะ ป่ะ ป่ะแปลว่าเถอะเป็นคำเสริมน้ำเสียงนะครับอย่างเช่น在休息吧ค่อยพักเถอะ อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคทบทวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันตามเราสื่อทั้งหมดทั้ง12คำนะครับนักเรียน มาเลยมา คำที่1นะครับ 穿穿แปลว่าสวมใส่นะครับคำที่2กวน กวน กวนแปลว่าปิดนะครับคำที่3เหมือน เหมือน เหมือนแปลว่า ประตู คำที่สี่ คาย ออกเสียงคาย คายแปลว่า เปิดนะครับ ต่อมาคำที่ห้าช่องหู ออกเสียงอีกหนึ่งครั้งช่องหู ช่องหูแปลว่า หน้าต่าง คำที่หกชิงเจ้า ออกเสียงสิ ชิงเจ้า ชิงเจ้าแปลว่า ลาหยุดนะครับคำที่เจ็ด ชิวฉี ชิวฉี ชิวฉีแปลว่า พักผ่อนนะครับคำที่แปด作业再来อีกหนึ่งครั้ง作业ก็คือการบ้านนะครับคำที่9หวาน หวาน หวานแปลว่า เสร็จนะครับคำที่10หายไหม หายไหม หายไหมก็คือยังไม่นะครับคำที่11再อีกหนึ่งครั้ง再再แปลว่าค่อยหรืออีกนะครับ ค่อยทำอีกอะไรอย่างนี้คำสุดท้ายปะ ปะ แปลว่า เถอะนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้เราทบทวนเท่านี้ แล้วเราจะมาทำใบงานออนไลน์กันนะครับ วันนี้เราจะมาทำใบงานออนไลน์กันนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ตัวนี้ลงไปนะครับ Live Worksheet นะครับ ใบงานจับคู่คำศัพท์ภาษาจีนป.6 นะครับ อย่างแรกพิมพ์ชื่อลงไปทำอันนี้เราจะทำเป็นตัวอย่างเนาะ อย่างเช่น สมชนกอ่ะเด็กชายก่อน เด็กชายสมชนกเนาะ สมมตินะครับ หลอดคำเราชื่ออยู่ป.6/4 อ่ะเลขที่ 12 สมมุตินะครับวิธีการทำช่องสีฟ้าพินอินเอามาใส่ตรงพินอินทั้งหมดนะครับ ช่องสีแดงความหมาย เอามาใส่ตรงช่องสีแดงความหมายทั้งหมด เราจะทำเป็นตัวอย่าง 1 อันนะครับ สีฟ้าใส่สีฟ้า สีแดงใส่สีแดงนะครับ พินยินตรงกับตัวไหนใส่ตัวนั้น เราซื้อขอทำเป็นตัวอย่าง 1 อัน อย่างเช่นคำว่าเหมือนอ่ะก็ลากมาเลยเหมือนเอามาใส่ตรงนี้ แปลว่าประตูสมมุตินะครับ นักเรียนก็ทำให้ใส่ครบทั้ง 12 ข้อ 24 ตัวนะครับ จากนั้นกดคำว่า finish สีฟ้าด้านล่างเห็นไหม finish ตรงนี้นะครับ 老师ก็กดเลย แล้วก็ให้นักเรียนกด check my answer ตรงนี้นะอ่ะกดไปเลย มันก็จะขึ้นคะแนนขึ้นมา และให้นักเรียนแคปหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ เอาที่มีชื่อเนาะ เอาที่มีชื่อชั้นเลขที่แล้วก็คะแนน พร้อมทั้งใบงานเป็นแผ่นนี้นะครับ ส่งลงไปในกลุ่มไลน์ภาษาจีนป.6 นะครับ โอเค อย่าลืมนะทำให้เรียบร้อย ถ้าไม่ทัน กลับไปดูวิดีโอตอนต้นนะครับ เดี๋ยว老师ก็จะโพสต์วิดีโอ แล้วก็โพสต์แบบฝึกหัดลิงก์แบบฝึกหัดให้เข้าไปทำนะครับ อย่าลืมทำเนาะ วันนี้เราไม่ได้เรียนออนไลน์นะครับ เราเรียนผ่านวิดีโอนะครับผมเป็นแบบ on demand นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วันศุกร์หน้า คาดหวังว่าเราจะได้มาเรียนกันที่โรงเรียนนะครับ วันศุกร์หน้า แต่ถ้าไม่ได้เรียนก็รอฟังประกาศอีกนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเนาะ วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ bye bye 再见ครับนักเรียน。